สวัสดีครับ มาพบกับครูเที่ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาส่งคีย์บอร์ดนะครับ Pastel Siamkey One นะครับ วันนี้ส่งไปครับทางอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ทดสอบก่อน ส่งลูกค้านะครับเช็ค ว่า ใช้ได้ทุกระบบนะครับไม่มี ปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามาดูของแถมที่อยู่ในกล่องนะครับเหมือนเดิมครับแต่โน้ตแล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับ ส่วนขาจะอยู่นอกกล่องนะครับ จะไม่ได้ใส่ไว้ด้วยกันนะครับ นี่อะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์ ใหม่ๆนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ ไปแกะให้ ปึ๊บ เฉพาะน้ำหนักเครื่องนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก ไม่ถึงสิบกิโลนะครับ แต่ถ้ารวมทุกอย่างนะครับ ก็จะ สิบกว่านิดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้ลำโพงนะครับ จะเป็นลำโพงที่ให้เสียงที่ ดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับให้เสียงครบทุกย่านนะครับมันจะเป็น เสียงทุ้มนะครับ เสียงกลางหรือว่าเสียงแหลม ตัวนี้เป็นหน้าจอ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้นะครับผม ใส่อะแดปเตอร์เข้ามาครับปิด volume กดสวิตช์ ปึ๊บ ใช้งานง่ายครับ รุ่นนี้มีจังหวะในตัวนะครับ ไม่ต้องไปลงเพิ่มจังหวะโบเลโล ลำพูไทยลำซิ่งนะครับ จะอยู่ตรงนี้ rhythm นะครับ โทนก็อยู่ตรงนี้นะครับร้อยสามสิบเจ็ดเสียงนะครับ ตั้งแต่ เอ่อร้อยยี่สิบแปดเป็นต้นไปจะเป็นเสียงอีสานนะครับ แคนไทย fiddle ก็คือเสียงซอเสียงโหวดเสียงออร์แกนนะครับ เสียงไทยพิณอะไรอยู่นี้นะครับเนี่ย เลือกได้นะครับอ่ะเกิดขึ้นมา อ่าอ่าเสียงนะครับ ทดสอบคีย์ โอเคดังทุกริมนะครับ ก่อนอื่นเลยพอเราเปิดขึ้นมามันจะเป็นเสียงเปียโนนะครับ อ่าเรามาเลือกเสียงก็คือโทนเหมือนเดิมนะครับ T O N โทนตรงนี้ หนึ่งครั้งแล้วก็กดเราเลือกเสียงออร์แกนหนึ่ง สาม สี่ หน้าจอขึ้นออร์แกนนะครับ ทีนี้มาเปลี่ยนมาเลือกจังหวะครับ กด rhythm นะเราก็ถ้าจะเอาจังหวะหมอลำก็กดไป บวกไปอีกสองครั้งเป็นศูนย์ ศูนย์ สองลำซิ่งนะครับอ่าฮะศูนย์ลำซิ่งนะครับ แล้วก็เปิดสตาร์ทตรงนี้ อ่าเสียงกลองมาแล้วครับ มันจะยังไม่มียังไม่มีเบสนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเบสเราก็ต้องมากดตรงนี้ก่อน นะครับ finger ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ อ่าแล้วกลองจับคอร์ดครับ อ่านะครับ อันนี้คือพื้นฐานในการเล่นนะครับ มีแค่นี้นะครับ แล้วก็เล่น ถ้ามันเร็วไปก็กด tempo ลบตรงนี้ลง อ่ามันก็จะลบลงเรื่อยๆนะครับ อ่าประมาณอันนี้ร้อยหนึ่งความเร็วประมาณร้อยหนึ่งนะครับ โอเคครับผมใช้ได้ครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับ